และนี่ก็คือเบ็ดที่มีชื่อว่า Try Hard คุณผู้ชมเป็นเบ็ดที่มีความสามารถที่จะตกปลาให้ติดสถานะที่แพงที่สุดในเกมนี้ ใช่แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมเนี่ยได้ยินไม่ผิดหรอกเป็นปลาสถานะที่แพงที่สุดจริง ๆ แต่ต้องขอย้ำว่าถ้าคุณผู้ชมตกได้อ่ามันมีคำนี้อยู่คุณผู้ชมถ้านะ เพราะว่าไอเบ็ดนี้เนี่ยมันร้ายกาจซะเหลือเกินนี่เดี๋ยวมาดู เห็นไหมคุณผู้ชมด้านล่างโอ้โหเล็กมากเล็กเล็ก หลุดไปแล้ว ถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวเอาใหม่นะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมมันมันเล็กมันเล็กมันเล็กเกิน อ่า bar control มันเล็กมาก นี่ bar control ติดลบ ศูนย์จุดสามเจ็ด มันก็เลยทำให้เบ็ดนี้เนี่ยแทบจะตกปลาอะไรไม่ได้เลยตั้งแต่เกิด แล้วทำไมเบ็ดนี้ถึงมีราคาถึง หนึ่งร้อย ล้าน ก็เพราะว่าด้านล่างตรงนี้ไงคุณผู้ชม เบ็ดมันบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ progress speed นะ และที่สำคัญเนี่ยมันมีสถานะ try hard ซึ่งมันคูณ สิบ และโอกาสติดเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเกิดว่าเราตกปลาขึ้นมาไม่ได้เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมมันเล็กมากบาร์มันเล็กมากครับผมดึงไม่ไหวอะคนอื่นอาจจะตกได้นะ แต่ผมเนี่ยไม่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในวันนี้ผมจะมาอัปเกรดเบ็ดนี้ให้มันใช้ได้ อ่ะไม่ต้องพูดมากเอาก้อนหินมาเลย เออใช้นี่ก้อนหิน Exalted Relic จัดไปเลยควอนตัมไม่ได้ไม่ได้ควอนตัมไม่ได้คุณผู้ชม มันจะต้องเป็น Herculean เท่านั้น ไหนมาดูก้อนที่สอง Immortal โอ้โห มาไปต่อจัดไปเลย Mythical เออได้ Resilience มาเพิ่มอีก สี่สิบห้า ไปต่อไปต่อ Invincible buff นี้ไรประโยชน์มากกับเบ็ดนี้ ก็ไปต่อสิจ้ารออะไรอ่ะอ่ะควอนตัมไปไปต่อไปต่อ เออ Sea Overlord มันก็ดีอ่ะปลาใหญ่ขึ้นอ่ะแต่ไม่เอาเว้ยไปต่อ อือหือ Piercing เฮ้ยเฮ้ยน่าลองว่ะคุณผู้ชม ดูซิเป็นไง ฟันมันฟันโอ้โหฟันหน่อยดิฟันดิฟันดิอื้อหือมันไม่ฟันเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิมันยังไงวะเนี่ยฮะอ้าวโอ้โหโอ้โหแต่ว่าฟันแล้วฟันแล้วเมื่อกี้ฟันแล้วโอ้โหเสียเวลาไปต่อดีกว่า Sea Overlord Piercing Mythical Anomalous เฮ้ยหลายก้อนแล้วนะเฮ้ยใจดีหน่อยเด็อ่ามาแล้ว Herculean มันต้องอย่างนี้สิฟ้าแต่มาดูซิว่า Herculean เนี่ยจะใหญ่แค่ไหนอ้โหแค่นี้นะเฮ้ยแค่นี้จริงๆหรอเฮ้ยมันเล็กขนาดนี้เนี่ยโอ้โหยังตกยากอยู่อะแต่ตกได้นะแต่ประเด็นคือมันจะตกตัวอะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไป test เลยมุ่งตรงเกาะ Castaway Cliff เดี๋ยวจะไปลองตกฉลามดูนะมาโยนไปเลยไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าฮะไหวเปล่าโอ้โหยากมากคุณผู้ชมเป็นเบ็ดที่ยากที่สุดอะแต่ก็ไหวเออมันก็แปลกเหมือนกันนะแค่มีบาร์เพิ่มขึ้นมานิดเดียวเนี่ยก็ตกได้แล้วโอ้โหแต่ตัวนี้ตัวนี้ไม่น่าจะได้อะเฮ้ยหยุดดิแล้ว buff Cryogenic เราก็ไม่ทำงานอะไรเลยวะโอเคคือตอนนี้เนี่ยตกได้หลายตัวแล้วแต่ประเด็นคือขอตกฉลามก่อนอุ้ยมาแล้วคุณผู้ชมฉลามมาดูหน่อยสิ ไหวบ้าไหวบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Cryogenic ทำงานคุณผู้ชมฉลามก็ไม่รอดอะดิเพราะฉะนั้นแล้วระดับ exotic อย่างฉลามเราตกไหวเราก็ตกตัวอื่นไหวไงมาเสกมาเลยเดี๋ยวมาดูซิเจอตัวอะไรก่อนอ่ะคุณผู้ชมไหนๆก็ผ่านมาตรงนี้แล้วนี่นะคือ เอ็น พี ซี ที่เราเนี่ยสามารถที่จะซื้อเบ็ดราคาหนึ่งร้อยล้านนี้ได้มันอยู่ที่เกาะโรสลิดเบย์แห่งนี้คือถ้าเกิดว่าเราทำ quest ของผู้หญิงคนนี้ได้เนี่ยเราก็จะได้เบ็ดมาฟรีๆเลยแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้เราก็ซื้อเลยหนึ่งร้อยล้านแค่นั้นแหละไปละ โอ้โหสกายล่าสกายล่ามันมาทำไมไม่เอาตัวกิ๊กก๊อกมาให้ก่อนเอาสกายล่ามาเลยเหรอเฮ้ยขอลองหน่อยแล้วกันวะเพราะสกายล่าเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่ของเด็กๆที่จะเอาเบ็ดนี้มาตกได้แบบง่ายๆคืนนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้วางแผนไว้เลยนะว่าจะมาเจอสกายล่าก่อนคือก็กะว่าจะไปเจอเมกาโลดอนจะไปเจอโคลอสโซอะไรพวกนี้แต่อันนี้จัดสกายล่ามาให้เลยเหรอมาสกายล่าก็สกายล่าเดี๋ยวลองหน่อยเหยื่อใช้เหยื่อหัวฉลามแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ออโรราด้วยแต่ว่าตอนนี้ตกไปก่อนมา test ดูซิปลาตัวอื่นไหวเปล่าโอ้โห เฮ้ยแต่ก็ไหวนี่ถึงมันจะดิ้นแต่ก็ไหวนะเพราะว่าเบ็ดของเราเนี่ยมี cryogenic ไงนี่เห็นไหม cryogenic แล้วนิ่งเลยนิ่งกิ๊กคุณผู้ชมแต่มาถึงเวลาของออโรราแล้วกดไปเลยโบะเข้าให้แล้วก็โยนเบ็ดไป คือเบ็ดนี้เนี่ยโชคลาภเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าเกิดปลาดิ้นขนาดนี้เนี่ยโชคลาภแค่ไหนก็ไม่รู้จะเอาอยู่เปล่าโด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 มันดูมันดูมันเอ้ยยากว่ะ อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชม cryogenic ทำงานหน่อย cryogenic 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 โอ้โห ไม่ไหวจริงยากมาก cryogenic ไม่ทำงานเมื่อกี้เนี่ยโหตกใจเลยอ่ะคูณสิบนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ยเอาไปใส่ตู้ปลาได้เลยอ่ะทำเงินได้แบบว่ากระจายแต่ก่อนจะใส่ตู้ปลาเนี่ยดึงไอ้ปลาตัวนี้ขึ้นมาก่อนปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาธรรมดานะแต่ดึงยากโอ้โหแล้วตัวอื่นเนี่ยดูดิดูดิตัวอื่นมันไม่ขึ้นมาให้ง่ายๆอ่ะแต่เรายังมีหวังคุณผู้ชมมีหวังที่จะตกสกายล่าขึ้นมาได้คือต้องขอเลยอ่ะให้ buff cryogenic เนี่ยมันทำงานตอนสกายล่ากินแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องแบบว่ายื้อด้วยนะยื้อบาร์ด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมให้ buff cryogenic มันทำงานเพราะว่าถ้าเกิดเรายื้อไม่ไหวเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะตกสกายล่าขึ้นมาได้อย่างแน่นอนแต่ถ้า buff cryogenic มันทำงานตอนสกายล่ายังติดอยู่เนี่ยมันเสร็จผมแน่บอกเลยมันโดนแน่สกายล่าเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าเบ็ดนี้เนี่ยคุณผู้ชมถึงเราจะไม่ไปตกบอสเนี่ยเราก็มาฟาร์มได้นะเนี่ยเห็นไหมแต่ละตัวเนี่ยคูณสิบ เนี่ยได้อีกแล้วระดับ mythical Try hard Twilight Tentacle โอ้แต่เดี๋ยวมาแล้วสกายล่ามาแล้ว cryogenic cryogenic ทำงานทำงานหน่อย cryogenic โอ้โห ไม่ไหวจริงอ่ะมันไม่ยอมทำงานให้ไม่ active เลย cryogenic อะไรวะเสียก้อนหิน cosmic ไปตั้งเยอะแต่ไม่ยอม active เนี่ยมา active ตัวเล็กๆเนี่ยมันมา active ตัวเล็กๆเฉยเลยแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมถึงเราเนี่ยจะไม่ได้สกายล่าก็ไม่เป็นไรเราเข้าไปตกตัวอื่นเอาก็ได้อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้รู้ไงว่าตกสกายล่าเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างต้องใช้ความสามารถแค่ไหนซึ่งถึงแม้ว่าเบ็ดของผมเนี่ยจะมี buff cryogenic ก็ตามแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะตกสกายล่าแต่เบ็ดนี้เนี่ยเหนื่อยนะถ้าเกิดจะมาตกปลาเนี่ยมันไม่มีคำว่า chill เลยอ่ะมันจะต้องแบบสู้ตลอดอ่ะมันต้องสู้ชีวิตต้องสู้เหรอกว่าจะได้สถานะคูณสิบแต่ละตัว อ่าเรียบร้อยสกายล่าไปแล้วเออแต่เมื่อกี้เนี่ยเราได้ปลามาเยอะเลยนะเดี๋ยวเรามาดูราคาซินี่ตัวนี้ระดับ mythical เท่าไหร่อ่ะหน่วยสิบร้อยพันเฮ้ยสองหมื่นห้าเองเหรอให้แม่ค้าโกงวะเนี่ยขอดูใหม่สองหมื่นห้าจริงๆเออแต่เดี๋ยวขอดูฉลามหน่อยสิฉลามเท่าไหร่เก้าหมื่นหกเกือบแสนสรุปแล้วคุณผู้ชมไอเบ็ดนี้เนี่ยเอาไปฟาร์มฉลามดีกว่านะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเอาปลาเข้าตู้เนี่ยมันก็จะต้องเสกกันหน่อยนี่คุณผู้ชมตู้ตรงนี้นะเผื่อใครไม่เข้าใจว่าตู้อะไรอควาเรียมอะแต่ระหว่างที่รอเรามาดูร้านตรงนี้หน่อยอู้ Exalted Lily จัดไปเลยจัดไปเลยเสียไปหลายก้อนแล้วก็รีอีกรีอีกก็ไม่มีแล้วได้มาสามก้อน อ่ะคุณผู้ชม Mossjaw มาแล้วโจทย์เก่าของเราเลย ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ใช้เบ็ด Sword of Darkness มาตกเออมันก็ตกยากมาก แต่ครั้งนี้เอาใหม่เออใช้เหยื่ออะไรดีอะเอ๊ะ Mossjaw กินเหยื่อ glowworm เหรอไปหาจากไหนวะเนี่ย glowworm เนี่ย glowworm มันไม่มีคุณผู้ชมคอมเมนต์หน่อยนะว่าเหยื่อ glowworm เนี่ยหาจากไหนอ่ะตอนนี้ใช้ seaweed ไปก่อนโชคลาภมันเยอะอยู่แล้วไงเดี๋ยวจะกดออโรราด้วยมาคืนออโรราจัดไปเลย แล้วมาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าคือยังไงซะก็ขอให้ไหวสักตัวเหอะวันนี้เนี่ยเพราะว่าสกายล่าเนี่ยเราก็ตกไม่ได้แล้วไงเราขอตกไอ้ตัวนี้หน่อย อู้ฮู้มาคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิใจเย็นดิโอ้โห อู้แล้วมาสองตัวติดเลยสองตัวติดเลยมาดิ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 อื้อหือหมอจอบอกฉันมาแน่แล้วแกเราไปไหน <laughs> หลุดไปเลยอ่ะสองตัวติดเมื่อกี้เนี่ยแต่มันก็มีโอกาสอยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันตกง่ายกว่าสกายล่าไงและถ้าเกิดว่ามันกินเบ็ดบ่อยขึ้นเนี่ย buff Cryogenic ของเรามันก็จะทำงานบ่อยขึ้นมั้งเออคิดว่าอย่างนั้นนะ อู้ไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละ Cryogenic Cryogenic เฮ้ยเฮ้ยหมอจอมกัดบาเราโอ้โหลืมไปคุณผู้ชมถึงแม้ว่า buff Cryogenic ของเราจะทำงานมอสจอเนี่ยมันก็มีความสามารถที่จะกัดบาเราอยู่นะ อู้มามา Cryogenic Cryogenic ดิ Cryogenic ตัวที่สี่แล้วคุณผู้ชมตัวที่สี่ที่ห้าแล้วมั้ง buff Cryogenic ไม่ทำงานสักที อู้ตัวที่เท่าไหร่แล้ว Cryogenic ไม่จะทำงานโอ้โห มันยังไม่ทันได้ทำงานเลย Mossjaw มันกัดบาตั้งแต่แรกเริ่มเลยอะคือตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าสกายล่าเนี่ยมันน่าจะตกง่ายกว่านะแต่มอสจอเนี่ยเริ่มไม่มีหวังเลยอะ มา หยุดดิมอสจอหยุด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  มันไม่หยุดให้มาอ่ะมามาอีกรอบมาอีกรอบมาดิมอสจอมอสจอมอสจอ Cryogenic Cryogenic เราไม่ได้เรื่องเลยว่ะ Cryogenic เนี่ยเอ๊ะหรือว่าไอ้เบ็ดนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ฟาร์มเงินน่ะแต่ผมเนี่ยดันใช้ผิดประเภททั้งนั้นเนี่ยดูคุณผู้ชมอยากจะมาตกบอสอยากจะได้บอสที่แบบว่าแพงๆเอาไปใส่ตู้ปลามันก็ต้องเป็นสภาพแบบนี้แหละเหนื่อยหน่อยนะน้องชายอู้มาโอกาสโอกาสยังมีโอกาสยังมี Cryogenic ดิไคโอ้โหพูดกี่รอบแล้วเนี่ย Cryogenic เนี่ยฮะมันไม่ทำงานทีว่าเหนื่อยจริงๆเบ็ดนี้เนี่ยมัน try hard สมชื่อเนี่ยทำไมตัวเล็กๆเนี่ยมันติด Cryogenic แต่มอสจอทำไมไม่ติดสักที เอ้าโอ้โหมอจอมันหายไปมันหายไปกับสายลมเอ้ยไม่ใช่สายลมสายน้ำคุณผู้ชมไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยวผมเนี่ยมีรางวัลปลอบใจคืออย่างน้อยๆเนี่ยถึงแม้เราจะตกสกายล่าและมอสจอไม่ได้แต่เราเนี่ยก็มีสิ่งนี้ Orca Egg สองฟองเลยนะเดี๋ยวมาเปิดดูหน่อยซิ Orca Egg จะได้เรือเขาบ้างหรือเปล่าเปิดไปเลยฮะอะไรโอ้โห หนึ่งพันเหรียญ <laughs> มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใบที่สองคุณผู้ชมนี่เห็นไหมใบที่สองมันเริ่มโชว์แล้วมันโชว์รางวัลแล้วไงคุณผู้ชมมันมีเรือสองอันเลยอยากได้อะจัดไปเลยเฮ้ยอะไรโอ้โห ห้าร้อย แต่ยังไงซะไอเบ็ดนี้เนี่ยก็เอาไปฟาร์มเงินได้นะเนี่ยคุณผู้ชมไอตัวเนี้ยเกือบแสนนะสามตัวเนี่ยก็สามแสนสกายล่าตัวเดียวเนี่ยยังเกือบไม่ได้สามแสนเลยนะคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวผมจะไปเช็คราคาให้ดูไอตัวนี้เนี่ยสกายล่าติดสถานะ rockstar แล้วก็ big ด้วยเนี่ยสองแสนสามเองแล้วฉลามเมื่อกี้เนี่ยตัวหนึ่งเกือบแสนแล้วแล้วทำไมเราจำเป็นที่ต้องเอาเบ็ดนี้ไปตกสกายล่าหรือว่าบอสด้วยเออผมคิดว่ามันไม่ควรนะอ่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยสนุกกันมาพอสมควรแล้วถึงเวลาที่จะต้องล่ำลาไปแล้วบ๊ายบาย